พาคุณลูกค้าไปทานบุฟเฟ่ต์ ซาโจ้ก็เชื่อเหลือเกินว่ามีลูกค้าหลายๆท่านที่ชอบทานโรล ไม่ว่าจะเป็นบุฟเฟ่ต์ราคาที่ไม่สูงมาก ห้าเก้าเก้า อะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือโรลสมัยบุฟเฟ่ต์สามเก้าเก้า ผมแนะนำว่าสี่โรลนี้คือขายดีมากๆนะครับ พวกโรลของเราเนี่ยนิสเกะโรลที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยก็เป็น spicy salmon roll ที่ร้านยังมีโรลแบบไม่มีข้าวเลยนะครับ ค่อนข้างจะขายดี วันนี้ผมเอามารีวิว สี่ เมนู อันแรกคือนิสเกะ brown salmon roll นะครับ อันที่สองก็ spicy salmon roll และอันนี้ก็คือเป็นโคขุนโรลนะครับ โรลที่นำมารีวิววันนี้เอา สี่ โรลมาให้ดูนะครับเผื่อคนที่ชอบทานก็ request ทานได้ในบุฟเฟ่ต์อันนี้ก็เป็น original California roll มาตรฐานของโรลคือคนชอบไม่เหมือนกันนะครับ อย่างแซลมอนเนี่ย spicy ก็จะมีซอส spicy ก็อร่อยหอมไปอีกแบบ ลองสั่ง